สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวนะครับ มื้อนี้นำผลไม้นะครับ มาไหว้ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับผม สาธุบุญกับ FC นะพี่น้องเนาะ ที่ได้ร่วมนะครับผมทำบุญนะครับ สร้างหลังคานะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าก็ได้ให้พ่อเพิ่นมอบถวายให้ครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ ครูบาเพิ่นก็จะได้ให้สร้างมาเฮ็ดมาสร้างนะครับ ก็มอบถ้าเหลือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถวายให้ครูบาเนาะพี่น้อง ถวายเข้าวัดนะครับผม ให้เพิ่นได้ใช้ได้จ่ายในวัดนี่แหละพี่น้องนะครับ สาธุบุญเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ กับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกลนะครับ ที่ได้ทำบุญนำกัน เอานะครับ พ่อเพิ่นว่าฝันดีอยู่พี่น้อง จังมาฟังนำกันนะครับ มาฟังนำกันนะครับ หาได้โชคนำพ่อเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เข้ามาแล้ว 5 งวด แม่นคักพี่น้อง คนฮู้จักทั้งอำเภอนะครับ ดังทั้งอำเภอพี่น้อง ดังทั้งบ้านนะครับ พ่อเมืองลาว งวดที่ผ่านมา 24 ตรงๆ นะครับ งวดนี้พ่อเพิ่นก็ให้แล้วละนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเดินทางมาหาพ่อเพิ่นแล้ว มาเยี่ยมเพิ่นอยู่บ้านนะครับ มื้อนี้ก็ไคแน่อยู่นะครับ พ่อเพิ่นก็อาการดีขึ้นอยู่ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปฟังไปชมนำกันนะครับ มาเลาะมาหาครูบารอบหน้าท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าจะนำน้ำมาถวายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม มาถวายครูบาวัดป่า ถวายปู่อยู่ป่าช้านะครับ ปู่อยู่ป่าช้าเพิ่นว่าให้มาถวายไว้นี่ บ่ต้องไปถวายอยู่พุ้นเพิ่นว่านะ เพิ่นว่ามาถวายไว้นำครูบานะ เพิ่นจะมาเอาเอง <laughs> เพิ่นบ่อยากให้เขาไปหาอยู่วัดอยู่ป่าช้าพุ้นละพี่น้องนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าปู่มาก็ได้เว้ากับปู่อยู่พี่น้อง ปู่เพิ่นก็เว้าดีดีนะ แต่ว่าถ้าถามเพิ่นว่าก็ไปถามครูบาเลยเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นบอกมาแล้วล่ะนะครับ ปู่อยู่ป่าช้านะครับ เอานะครับ มารอบหน้านะครับ จึงจะนำน้ำมาถวายนะครับ ก็มี FC ทั้งแม่หมู FC บ่าวเฒ่า ก็ร่วมกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูส่วนตัวนำพี่น้องเนาะ จะนำน้ำมาถวายนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลนำกันนะครับ พุ้นนะ พ่อเพิ่นอยู่พุ้นละพี่น้อง <laughs> เอาไปหาพ่อเพิ่นนำกันนะครับ เว้าหลายเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับไปไหว้ปู่ปะขาวแล้วท่านผู้ชมนะ ผลไม้เก้าอย่างนะครับ แล้วก็ให้พ่อมอบปัจจัยให้ครูบาแล้วนะ ที่จะสร้างหลังคานะครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยกมือสาธุนำกันพี่น้องนะครับ องค์พระประธานใหญ่ องค์พระพุทธรูปใหญ่นะพี่น้อง ยกมือสาธุ สาธุเด้อนะครับ องค์พระพุทธรูป องค์พระประธานใหญ่ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้ลูกหลานและญาติพี่น้องสุขุสุคน เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอานะครับ สุขุสุคนทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับ ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เพิ่นได้โชค 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับผม เอา มานั่งคุยกับพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องนะครับ พ่อเพิ่นก็ว่าไคแน่ละละ ท่านได้ปานใด ก็ยังมีเมื่อยอยู่ <laughs> สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
อ่ะ ค่ะ พี่น้อง มามื้อนี้ก็มีเอฟซีนะครับ ขอบใจเอฟซีเพิ่นเด้อ เพิ่นได้โชคได้หมานนำพ่อนะครับ สาธุบุญนำ เพิ่นก็ฝากน้ำใจมาให้พ่อเพิ่นนำอีกมื้อนี้
ขอขอบคุณ ขอบคุณ
เอฟซีทุกท่าน
ทุกผู้ทุกคนเด้อ ให้โชคให้หมานงวดต่อไป
ครับ
อายุมั่นขวัญยืน ร่างกายแข็งแรง
นะครับ ก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นห่วงพ่อนะครับ ถามไถ่เขามาหลาย เพิ่นว่าให้พ่อให้ส่วงให้เซาให้หายดีเด้อนะครับ ขอบคุณนะพ่อเนาะ ขอบคุณเอฟซีเพิ่นสุคนนะพ่อเนาะ
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเพิ่นนั่นล่ะ ที่เพิ่นเป็นห่วง
พ่อเพิ่นก็คุยกับบ่าวเฒ่าอยู่พี่น้อง พ่อเพิ่นก็ว่าขอบคุณเอฟซีเพิ่นเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ นะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ผู้ที่เพิ่นเป็นห่วงสุขุสุคนแหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ ผู้เพิ่น
ภาพร่างกายแข็งแรง
ไก่พ่อส่วงให้พ่อเซานะครับ เอา นี่พี่น้อง งวดที่ 5 24 ตรงๆ นะครับ 24 ตรงๆ นะ พ่อเมืองลาว นี่ท่านผู้ชม พ่อ 24 ตรงๆ นะพ่อเนาะ
ครับ
เอา เป็นยังไงคือว่าฝันดีเมื่อคืนนี่พ่อ
ฝันว่าลอยข้ามน้ำแก่งสิกลับไปลาว
ลอยข้ามโขง
แม่น ลอยไปแล้ว โอ้ น้ำสิพัดกูตกใส่น้อ พ่อว่า ย่างไป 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 แล้วเลิกเขา เลิกเขา พ่อก็ลอยบัดนี้ น้ำมันหันลื่นลื่น ลอยข้ามไปซื่อหม่องที่สิไปเลย
ครับ
ไปฮอดตาฝั่งละปลาคาวตัวนั้นติดเบ็ดเขาห้าวแข้งนี่ล่ะ
ครับ
อ้าปากสะงาบสะงาบ พ่อก็เลยหักเอาเบ็ด เอาปลาถิ่มขึ้นก้อน พ่อก็เลยขึ้นไป เขาแนมเบิ่งพ่ออยู่ได้ เขาบ่ว่าจังใด
ครับ
พ่อก็หิ้วเอาปลาไป เอ้า กูคือสิได้เรือข้ามฝั่งไปเนาะบาดนี้ ไปแล้วเห็นบักหนึ่งนั่งอยู่ในเรือหั่น
ครับ
ข้ามพร้อมข่อยก็ได้
ข้ามไปให้ได้พ่อ
ข่อยจะไปพุ่นอยู่
ข้ามโขง
ข้ามโขง
ไอ้ที่ฝันนี่ลอยข้ามโขงบ่พ่อ
แม่น ลอยน้ำ เมื่อ
ได้ปลา
ได้ปลา หิ้วปลาคาวตัวนั้นล่ะ อ้นต้น ครับ อ้นต้นไป สะงาบสะงาบอยู่เด้
ฝันจังสิคิดว่าจังใดล่ะพ่อ
โอ้ย มันสิเข้าแล้ว
มันสิเข้า มันสิสูกถูกอีกแล้วบ่พ่อ ฝันว่าได้ปลา
ฝันได้
ปลาคาวตัวบักใหญ่
แม่น
โอ้ ฝันว่าได้ลอยข้ามแม่น้ำข้ามโขง
ข้ามโขง น้ำแก่งมา
เออ
น้ำไหลลื่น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 อยู่
แต่กี้พ่อเพิ่นเคยไปอยู่ลาวเนาะพ่อ แต่เป็นหนุ่ม
แม่น
เออ
พ่อก็เกิดอยู่พุ้นพร้อม
พ่อเกิดอยู่พุ้นพร้อม
แม่น
พี่น้อง
เรียนหนังสืออยู่พุ้นพร้อม
ก็เลยได้เอิ้นพ่อเพิ่นว่าพ่อเมืองลาวพี่น้อง พ่อเกิดอยู่พุ้นเกิดอยู่เมืองลาว
แม่น
แต่ว่าพ่อเป็นคนไทยเนาะพ่อ
คนไทย
เออ พ่อเพิ่นเกิดอยู่พุ้น อยู่พุ้นจักปี อยู่พุ้นฮอดจักปีพ่อ
ห้วย พ่อจนได้มาถ่ายบัตร 514 บ่ พ่อข้ามมาเฮ็ดบัตร
นะครับ นี่ละพ่อเพิ่นเกิดอยู่พุ้นพี่น้อง นะครับ ก็เลยได้เอิ้นพ่อเพิ่นพ่อเมืองลาว เออ นะครับ คิดว่าฝันจั่งซี้เข้าแล้วติพ่อ
แม่นว่ามันเข้าแล้ว ตัวที่บ่าวเฒ่าเขียนมื้อวานนี่แหละ
มักตัวใดล่ะพ่อ
ฮะ
ปู่เพิ่นบ่ได้ไปบอก บ่เห็นหยังอีกบ่
บ่ บ่เห็นอีก มีแต่ฝันข้ามโขง
ฝันว่าได้ลอยข้ามโขง
แม่น
แล้วก็ได้
ได้ปลา
ได้ปลา
ปลาขาวอ้าว
ปลาขาวใหญ่
นี่ล่ะ สะงาบ สะงาบอยู่
เออ
อยู่ในคันเบ็ดนี่ พ่อเลยหักเบ็ด หักคันเบ็ดเลยดึงเอาปลาขึ้นไปไว้ พ่อ
ครับ
บินข้าม
ครับผม
ปลาซุมื้อนี้ก็ลอยอยู่เด้ แต่ว่าพ่อบ่เอา เอาแต่ตัวมันติดเบ็ดนั่น ตัวเดียวนั่น
ครับ
งาบๆ อยู่ มันตัวใหญ่กว่าหมู่
ครับ
พ่อเลยดึงเอา
พ่อก็เลยว่า ไอ้เลขที่ให้นะ
แม่น
เข้าแล้ว ถูกอีกแล้ว
แม่น
หรือผู้ใดอยากข้ามโขงก็อย่าลืม <laughs> เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออ เอาท่านผู้ชมนะครับ พ่อเพิ่นว่าฝันคัก ฝันได้ลอยข้ามโขง ฝันว่าได้ปลาตัวบักใหญ่
ปลาขาวตัวใหญ่
ติดเบ็ดติพ่อ
ติดเบ็ด
ปลาจะบ่เป็น 7 เป็น 8 บ่
7 8 นี่ล่ะ
ปลาบ่เป็น 7 บ่พ่อ พ่อก็น้ำเก้าเนาะ ผู้เฒ่า
หรือสมมาตัว
เออ โอ้ ก็เข้า 79 97 ก็เข้า
79 เข้าเลข
เข้าเลขที่ฝันที่พ่อตีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เออ เอาเนาะพี่น้อง ย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละพ่อเพิ่นว่า
นั่นนี่นะ
ฝันแบบนี้ชุดที่ให้ไว้เข้าแล้วละ
มันแม่นแล้ว
นี่ท่านผู้ชม 794 ฝันได้ปลา ปลาก็น้ำ 7 น้ำ 8 79 89 ก็ได้เนาะพ่อเนาะ พ่อผู้เฒ่าน้ำเก้า แต่ว่าพ่อเพิ่นให้นี่คือ 794 94 79 74 แล้วก็ 87 83 นี่มาจากพ่อเพิ่นฝันว่าญาคูนะครับ ปู่พาลูกสาวไปบ้าน
ไปเลือกคู่
ไปเลือกคู่ เพิ่นบ่เลือกเอาพ่อ
แม่น
แต่ว่าไปเลือกเอาสองคนน่ะ สองคนน่ะเลือกได้แล้ว
เลือกเอา เพิ่นเอาไปแล้ว
เพิ่นเอาไปแล้ว สองคนน่ะ สองคนน่ะมันเสียชีวิตพี่น้อง เสียชีวิตแล้ว ผู้หนึ่งอายุ 87 อีกผู้หนึ่ง 83
แม่น
พ่อเพิ่นเลยมักคักคือ 83 กับ 94 โอ้ อันนี้ที่
เราตายไปด้ามเดือน แล้วก็ 88 โลดเด้ อายุเรา
พ่อเลยว่าฝันแบบนี้ ฝันว่าได้ปลาก็เลยว่าเข้าแล้ว
ว่ามันเข้าของบ่าวเฒ่าให้ไปแล้วซั่นดอก ซั่นดอก พ่อว่า ฝันลอยข้ามโขง เคยฝันไปบ้านเก่าจักเทื่อเนาะ
เออ ก็เลยคิดว่าเข้าแล้ว
แม่น ได้ปลาหักคันเบ็ดถืออ้นต้น อ้นต้น อ้นต้นไป
พี่น้อง อันนี้ปู่ปลาขาวต้นโพธิ์ใหญ่ ย้ำให้เอฟซีนำพี่น้อง เลขธูปปู่ขอปู่อีก <laughs> นะครับ หาเพิ่นให้โชคใหญ่อีกนะพี่น้องเนาะ
หาเพิ่นให้โชค
หาเพิ่นให้โชคใหญ่อีกพี่น้อง ไหว้แล้วก็เลยพ่อเพิ่นก็เลยจุดธูป จุดธูปพี่น้อง เพราะว่าเอฟซีเพิ่นก็ว่าให้พ่อเพิ่นจุดธูปให้แน่นะครับ ได้ 372 นะครับ บ่าวเฒ่าก็เขียนให้ตัวเน้น 372 273 373 272 กลับตัวด้วยนะครับ แต่ว่าพ่อเมืองลาวเพิ่นก็เน้นชุดนี้ละ อันนี้หาผู้ใดอยากข้ามโขงคืนนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ อยากข้ามโขงคืนนี้นะครับ คืนวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ท่านผู้ชมก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ถ้ามักนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ อันนี้พ่อเมืองลาวนี่ครับ พ่อเพิ่นเน้นชุดนี้ละนะครับ 794 นะครับ 94 79 74 87 83 มาคักๆ ตัวใดพ่อ
เอ๊ะ นี่แหละตัวเรียงกันลงมานี่แหละนี่
ตัวใดล่ะพ่อ
79 97 78 87
โอ้ เอามักตัวนี้บ่บัดนี้
มักตัวนี้
เอ้า มื้อวานคือว่ามัก 83 อยู่พ่อ
มักอยู่แต่ว่ามันได้ปลานี่
มันได้ปลา ก็เลยมัก 79
ก็เลยมักตัวนี้
79 พี่น้อง
บัดนี้แม่กระจ้ำกับมาก เจ้าคือฝันดีแท้ มันเป็น
เอา
78 87 บ่ แล้วว่า หรือ 79 แล้ว
เอา ว่า เน้นตัวนี้ให้อีกว่าพ่อ
เพิ่นมาอีกเด้เมื่อคืนนี่
เน้นไอ้ 79
79
กับ 78 อีกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เกือบเน้นสุดโตตัวนี้พ่อ <laughs> หาคู่นี่แหละพี่น้อง เออ นะครับ พ่อเพิ่นฝันย้ำได้ปลาตัวใหญ่ พ่อเพิ่นเรียกปลาเป็น 7 เป็น 8 กับพ่อผู้เฒ่านำเก้า 79 87 ก็คือเน้นในชุดนี้แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออ เน้นในชุดนี้แหละ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาได้โชคนำพ่อเพิ่นอีก เข้ามาแล้วห้างวด
ลอยน้ำแกล้งไป ไปพ้อปลาติดเบ็ดเลยตัวห้าวอย่างนี้
เออ เอาบาดนี้บ่าวเฒ่าก็จังจะได้ไปส่งพ่อเพิ่นในบ้านพุ่นนะพี่น้อง เพราะว่าบ่ให้พ่อเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ออกมา มื้อเช้าบ่าวเฒ่าก็ไปรับพ่อเพิ่นออกมาจากบ้าน เออ พ่อเพิ่นจะได้เข้าไปพักผ่อน มาไหว้ปู่แล้ว มาทำตามสัญญาแล้วเนาะปู่เนาะ อ่ะพ่อเนาะ
แม่น
ปู่เพิ่นก็จะให้ส่วงให้เซาตัวบาด ให้โชคตัวบาดนี่
โชค
เออ บาดหลังคาก็จะได้เฮ็ดให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
โชคไปเรื่อย ต่อลงมาอยู่
เออ ต่อกับมาสร้างฮัง
เออ มาสร้างฮังอยู่หั่น
เอาจะได้โชคไงล่ะพี่น้องบาดนี้ นับสาธุบุญกับเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ ที่ร่วมนับสร้างหลังคา ให้ปู่ปลาขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นบุญเป็นกุศลนำกันนะครับ ที่เหลือก็เข้าถวายวัด ถวายครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ ได้ใช้จ่าย ได้ใช้สอยในวัด เป็นบุญเป็นกุศลนำกัน ได้โชคได้หมานนำกัน อยู่ดีมีแฮงนะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณพ่อเมืองลาว ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน
ขอบคุณบ่าวเฒ่า
แม่หมู ขอบคุณครับพ่อ
เอฟซีสุขุสุขคนเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ สาธุ ให้โชคให้หมานนะพ่อเนาะ สาธุค่ะพ่อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ